오빤 GANGNAM STYLE. GANGNAM STYLE. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자.
ครับตอนนี้รองอ๊อดสารคามอยู่ที่ชุมชน 70 ไร่ครับอยู่ในย่านคลองเตยครับ วันนี้รองอ๊อดจะมาสอบถามชาวบ้านครับเกี่ยวกับกล้อง CCTV เป็นกล้องวงจรปิดครับที่ทาง เจ้าที่ได้นำมาติดให้กับชุมชนจำนวนหลายตัวครับ ซึ่งก็เรียกว่าเป็นการป้องกันอาชญากรรมอย่างหนึ่งก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวรองอ๊อดจะพาไปพูดคุยกับชาวบ้านที่อยู่ชุมชนแห่งนี้ครับว่า มีความรู้สึกอย่างไรบ้างและอุ่นใจอย่างไรบ้างเดี๋ยวตามรองอ๊อดมาครับ โอ้โหสวัสดีครับ รองอ๊อดจากระวังภัยครับเป็นไงบ้างครับเห็นกล้อง CCTV ที่เจ้าที่มาติดเยอะไหมครับ
ก็มีหลายตัวค่ะ
เป็นไงบ้างความรู้สึก
ก็ <laughs> ความรู้สึกก็ดีนะคะ มันเป็นความอุ่นใจของชาวบ้านรู้สึกว่าปลอดภัยขึ้นหน่อย
ครับ อ๋อ ครับผมปกติแล้วที่นี่มีปัญหาอาชญากรรมเกิดขึ้นเยอะไหมครับ
ก็มีเป็นบางครั้งแต่ก็บ่อยเหมือนกัน แต่พอมีกล้องมาก็รู้สึกว่าดีขึ้น
ครับ อ๋อก็คือพูดง่ายๆว่ามีเจ้าที่มีตัวช่วย <laughs> มาช่วยเยอะเหมือนกัน
ค่ะค่ะ มีตัวช่วยเยอะ
오빤 GANGNAM STYL. GANGNAM STYL. 오빤 GANGNAM STYL. Sexy lady. 오빤 GANGNAM STYL. Sexy lady.
เกี่ยวกับเรื่อง กล้อง CCTV ที่ทางเจ้าที่มาติดเนี่ยเป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับก็รู้สึกดีครับก็รู้สึกปลอดภัยขึ้นครับ
ครับ
ครับ
ก็เห็นว่าติดหลายตัวไหมฮะ
ก็ ไล่ตัวอยู่ครับ
ครับ แล้วในส่วนตัวเนี่ยตอนที่อยู่ชุมชนนี้เป็นไงบ้างมีเหตุการณ์อะไรเยอะไหมอย่างปัญหาอาชญากรร็มต่างๆ
ก เมื่อก่อนก็เยอะครับแต่พอติดกล้องมาก็ยังชั่วก็น้อยลงครับ ครับ
ตอนนี้พอไหมกล้องที่ติดอยู่ในชุมชน
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนบ้างอะนะ
อ๋อแต่กล้องติดตามเสาไฟฟ้า <laughs> สูงๆอ่ะคือยังคือในส่วนไอ้นี่
มันก็เหมือนเดิมละพี่อย่างว่าแหละชุมชน
เหมือนเดิมยังไง ครับ
จะไปเอาอะไรได้ล่ะพี่วัยรุ่นแต่ละคน
ทำไมล่ะฮะ
กลางค่ำกลางคืนหนูไม่ได้นอน
เอ้าเหรอก็มีเสียงอะไร
<laughs> เขาก็เบิ้ลรถไง
รถเด็กแว้น ฮะ
เบิ้ลรถไงดมกาวติดมาให้เดินให้เต็มไปหมด
อ๋อก็คือมีอ๋อส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้นอนเหรอ แล้วอย่างนี้อยากให้เจ้าที่มาแก้ไขยังไงฮะ
ได้นอนได้นอน ก็ไม่รู้สิต้องดูแลมากกว่านี้นิดนึงมันเป็นชุมชนที่แบบว่า ชุมชนแออัดอะนะ
อ๋อครับแล้วที่มันมาเนี่ยอะไรหายบ้างนอกจากชามถ้วยขายก๋วยเตี๋ยวแล้วมีอะไรหายอีกฮะ
ล้อรถยนต์อ่ะพี่
ล้อรถยนต์
ตรงกลางสนามเนี่ย
ตรงไหนแล้วเป็นไงไปจอดรถมันมาหายยังไงหายกี่ล้อ
หาย4 ล้อเลย
สี่ล้อเลยเหรอ
แล้วเขาหนุนหมอนเนี่ยไอ้หนุนหมอนไว้ให้เลยนะ
นุช เหรอ
หนุนหมอนแล้วก็ถอดล้อออกไป
โอ้โหเดี๋ยว
นี่กลางสนาม
ตรงนี้เหรอโอ้ยเดี๋ยวหายนานยัง
ครับ ก็
ก็ไม่นาน
หลายเดือนแล้วพี่
เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวลองก่อนไปก่อนนะครับ
ครับ
นี่จอดรถไว้หน้าปากซอยเนี่ยไม่รู้ว่าล้อจะอยู่หรือเปล่า
หายแล้ว
โอ้ยขอไปก่อนตายล้ออยู่เปล่าเนี่ย ครับครับขอให้อยู่นะครับขอให้อยู่นะจะได้กลับเนชั่นได้
나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워. 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워. 그래 너.
แต่ติดกล้องก็ดีมันปลอดภัยดีด้วยครับเวลาผู้หญิงเลิกงานค่ำกลางคืนเนี่ยบางที
ใช่
ครับ
หญิงเรื่องข้ามคืน
มันอันตรายครับ
อ๋อเคยมีไหมปัญหาที่ผู้หญิงเดินผ่านไปมาแล้วก็ถูกฉุดหรือว่าถูกทำอนาจารอะไรอย่างงี้
ไม่มีพี่มีแต่แบบขโมย
ขโมยแล้วก็แซวแล้วแบบ
อ๋อเหรออ๋อ
ลวนลามแบบเนี้ย
อย่างกล้องเนี่ยคือมันสามารถที่จะไปเอาผิดได้ตอนหลังอะนะ
ใช่พี่ใช่ใช่
แล้วที่ผ่านมามีไหม มีตามจับ
ติดเนี่ยยิงติดแล้ว เนี่ยซอยเนี้ยสัก 3 ตัวนะพี่สบายเลย
ครับ ตอนนี้ติดกี่ตัวเนี่ย ไม่เห็น
ไม่เห็นมีเลยพี่เขาเห็นก็ติดแต่ไฟนะ
เหรอ เดี๋ยวเขามาติดให้
อ๋อครับดีเลยครับพี่เห็นด้วยเลย ดีแบบผมค้าขายเงี้ยแบบ
ครับ
แฟนก็ค้าขายเงี้ยก็ช่วยได้บางที ไม่ใช่ผมคนเดียวก็คนอื่นด้วยบางทีมีปัญหาอะไรเงี้ยก็
ครับ
รีเพย์กล้องได้
เราอยากให้เจ้าที่มาติดให้กี่ตัวอันนี้ไอ้ซอยไอ้ชุมชน70 ไร่ซอยอะไรครับ
อันนี้มันเป็นถนนหลักเลยนะพี่ถนน
ถนนหลัก
หลักเลยนะเนี่ยเวลาใครเข้าออกมาอย่างเงี้ยมันเป็นซอยเหมือนซอยตลาดเลยเนี่ยซอยเนี้ยพี่
ครับ
ดีมากเลยถ้าติด
ฝากไปถึงเจ้าที่ขอเขากี่ตัวครับซอยนี้ ขอกี่ตัว
จาน
ฝากได้เลยฮะ
ตอนนี้
ขอเขากี่ตัวฮะ
มาถึงจากหัวซอยท้ายซอยนะ ขอประมาณสัก4 ตัวครับพอดีครับ
สี่ตัวบอกเจ้าที่ได้ฮะ
ขอสัก4 ตัวครับ
สี่ตัวครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับยังไงเจ้าที่นี่ฮะซอย70 ไร่นะครับตรงนี้ขอ4ตัวนะครับ4ตัวก็น่าจะเพียงพอนะครับซึ่ง ผลแล้วก็สิ่งสะท้อนจากชุมชน70 ไร่นะครับที่รองอ๊อดสารคามได้มาพูดคุยนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะเห็นด้วยนะครับซึ่งสิ่งสำคัญก็คือว่าจะสามารถแก้ปัญหาอาชญากรรมได้นะครับก็คือสามารถจะรีเพย์แล้วก็ติดตามจับคนร้ายได้ในภายหลังครับซึ่งเรื่องนี้ก็ชาวบ้านทุกคนก็บอกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากครับวันนี้หมดเวลาหมดแล้วครับรองอ๊อดสารคามออนทัวร์นี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณคุณชาคิดสิทธิ์น้อยถ่ายภาพรองอ๊อดสารคามออนทัวร์ไปก่อนซ้ำบายดีครับขอบคุณมาก
그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워. 그래 너, 그래 바로 너.
지금부터 갈 때까지 가볼까.